นี่นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ มัดก้าไว้รวมๆกัน เอาไปปลูก สองแปลงด้านนู้นนะคะสวัสดีจ้า ไป เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ย่าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ใกล้เสร็จแล้วนะย่าวันนี้วันนี้ทำไมเสร็จไวย่า
คนเยอะ
คนเยอะเหรอ
คนเยอะจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูตาซาน
ตาชันอ่ะเดี๋ยวย่าไปเลย
นะ ตาซานขาดนะบ่ไปบ่
ไปจ้ะไปไปเบิ่งตาซาน
ไปดูตาซานขาด
ไปดูตาซาน ตาชานมาไถนานะจ๊ะ ไปไปดูตาชานไถนาดีกว่า ย่าก็จะมาช่วยตาตลอดเลย อ่ะ
จ้าอ้าวตาซานคาดนากับน้าเสริมนะคะนะ
อันนี้ก็คลิปเด้อย่าเนี่ย
จ้าได้ เอ้า
ย่าไปจัดการเลย เนี่ย
ทำคลิป
<laughs> เนี่ยของย่าเนี่ยคลิป <laughs> จะถ่ายอีกก็ได้นะ
ต้องพยายาม
อ้าวถ้าย่าถ้าเอ็มถ่ายแล้วย่าไม่ถ่าย
อ๋อมาชมถ่าย
จ้ะ
นึกว่าย่านึกว่าเอ็มไลฟ์
ค่ะ
ไลฟ์ครึ่งนึงแล้วก็ครึ่งย่าถ่ายคลิปอยู่ไป
อ๋อ
อ่ะแม่เบ้น
หวัดดี
สวัสดีจ้า
ย่ามาขอ
ให้เอ็มถ่ายอันนั้นเลย
หาร่มหน่อย
อยู่ในนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยวเครื่องมันเฮ
ให้เอ็มอันนี้ให้เอ็มถ่าย
ย่าจัดการเลย
อ่าคุณแม่เดี๋ยวจะเป็นผู้ใหญ่สู่ขอให้นะเต้
เดี๋ยวเอ็มดูเครื่องให้ ไป
ค่ะคุณแม่สงสัยถ้าเรื่องจริงก็คุณแม่ได้บินมาจริงๆแล้วนะนี่
อ่าคุณแม่ของแท้สวยจะเป็นเท่าแก่แล้วบ่
จ้า
ถ้าแกให้ใครจ้า
เป็นเท่าแก่ให้เอ็มเดอร์
เอ็มเดอร์จ้าอ้าว
อ๋ออีหลีบ่
อาลีได้ล่ะ
อ๋อคุณแม่อีหลีบ่
แวน
เงินสิหมดเลยเด้ตอนนี้
นั่น นี่เด้อ
ไปสั่งบ้านหมดแล้ว
นี่นี่เพิ่นว่า
ให้ผู้ใดบัดนี้
อันคุณแม่คุณแม่เพิ่นว่าเดี๋ยวสิเป็นผู้ใหญ่สู่ขอให้นะแต่
บ่
แมน
เพิ่นรออยู่แล้วล่ะ
เพิ่นรออยู่ได้ล่ะ นะ โอ้ โอ้ยค่ะวิวสวยมากค่ะแอดบอกพี่วีออนหน่อยไลฟ์กดแกหมุนไลฟ์สดหมุนเนาะเอา นาเต้หมุนอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ย่าไปเก็บอะไรอ่ะ
จ้า เนี่ยมาดูตาชาญนะคะเอ่อไถนา
อ๋อ
อ่านาเสริมกับตาชาญไถนาเนาะ
นี่นะคะคุณแม่ชมเลยตาชาญลงแล้วนะคะตาชาญ คาดด้วยนะคะคาดนาด้วยกับน้าน้าเสริมนะคะ
นาเสริม เนี่ยย่าอาชีก็ลงแล้วนะคะอยู่ข้างล่างเนี่ย
ย่าก็ไปเก็บแมงจีซอนแล้วย่าสิ
อ่าแมงจีซอน ถังบ่มีบ่เมื่อเมื่อเช้าได้เก็บไปแล้วเด้
บอก
อ่าได้ตั้งเยอะได้ อ๋อนี่ไงย่าใส่ถุงย่าเก็บแมงจีซอนใส่ถุง แม่เบนมีกระเป๋าไหม
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าย่าอยู่ เอามาดูย่าเก็บแมงจีซอนนะคะ แล้วมาดูตาชาญเนาะ คาดเขาเรียกว่าคาดบ่
คาด
คาดนาไถนา
คาดนาเพราะไถแล้วคาดอย่างเดียว
สู้ๆนะคะค่ะ
สู้ๆค่ะตาชาญนะคะคุณแม่ตาชาญอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แต่แต่เข้าแปลงเดียวกันค่ะ ริจาเบนกดให้แล้วนะจากนครศรีธรรมราชหมุนหมุน ปาน นะสู่ขอเอ็มเดอร์คุณคุณแม่เชียร์เอ็มเดอร์เด้อ
ใช่
อ๋อคุณแม่เชียร์
แม่คุณแม่บอกว่ารู้จักเอ็มเดอร์ดี
ค่ะนั่นแหละ
อืมเพื่อนบอกอย่างนี้
ใช่
เพื่อนก็เลยจะหาคู่ให้
สงสัยเอ็มจะได้เป็นคนกกอกลูกสะใภ้กกอกอีกแล้วนะคะคุณแม่นั่น ดีเลยนะคะเอ็มจะได้อยู่กับเราที่นี่นานๆไปเลยเดินระวังระวังนะ พร้อมแล้วก็ท่วมน่าจะเหมาะสมกันคือนะคะเพราะว่าดูเอ็มก็หน้าคล้ายๆกับเอ่อน้าต่ายน้าต่ายเอ่อป้าแตนอยู่คล้ายๆอยู่ไหน คืออยู่เอ่อ
ถ้าผอมใช่ไหม เอาตอนค่อยผอมค่อยก็ ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้เด้
เนาะนะกดให้แล้วครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแอดเวนกดให้แล้วค่ะแอดเวนเดินระวังระวังเด้อ
อืม
ขอบคุณค่ะเราหลบแดดนะคะตอนนี้ต้องต้องหาที่แดดที่ร่มอยู่ไว้เพราะว่า
เดี๋ยวโทรศัพท์จะน็อก
จะดึง จะดึงเครื่องให้ถึงชั่วโมงนะคะ <laughs> อ่าย่าก็รอเก็บนะแมงจิซอนนะคะ ตาชาญขยันมากเลยนะหกสิบเนาะก็ยังทำนาอยู่
หกสิบกว่าแล้ว
ใช่หกสิบกว่าแล้วนะคุณแม่
อืม เพื่อนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า ใส่ใส่เสื้อผ้าไซส์เดียวกันกับนาแตเลย นาแตบอกเมื่อเช้าเนี้ย
อืม
จะเพื่อนจะใส่นำกันได้
แล้ว อ๋อ ถามเอ็มเดอร์สิจะติดต่อให้แต่เอ็มจะว่าไง
ติดต่อใคร
เอา คุณแม่คุยเอ็มเลยอ้าว
อ๋อเดี๋ยวไลน์หานะคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่เอ็มบอกว่าเดี๋ยวไลน์หาคุณแม่นะคะทำบึงการไม่แดดจ้าโอ้ ค่ะคุณแม่ต้องคุยกับเอ็มแล้วค่ะ <laughs> อยากไปดำนากดหนึ่งหนึ่งให้เบนเลยเด้อหนึ่งหนึ่งกำลังใจเอ็มอายุเท่าไหร่ เอ็มอายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ปีนี้เอ็มเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยบ่แม่นสิเฒ่ากับเขาซะบ่นะ
เอ้ย
<laughs>
น้อยกว่าเบนได้เนี่ยนะเอ็มน้อยกว่าเบนหรือเปล่า
ว่าไปเรื่อย ว่าไปเรื่อย
จริงนะ
บ่จริง
จริงอ่ะ
<laughs> เออ
เออย่ากำลังเก็บแมงจีซอนมันอยู่ตามทุ่งนาหรือน้องเบน คลิป เมื่อเช้า ใช่ค่ะอยู่อยู่ในทุ่งนานะเนี่ยย่าชิกำลังเก็บอยู่นะคะน้าน้าน้าเสริมกำลัง ถ่ายเอ่อคาดนะคะคาดให้อยู่ นั่งบอก
น้ำมันขังเดี๋ยวทอดกัน
อืม
เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยวิ่งไล่จับแมงจีซอน
เยอะใช่ไหม
เมื่อยก็ดำนาอีก
ไปไว้ที่นี่
เอาไว้นี่บนเสื้อเนี่ยจะได้ไม่เปื้อน อ่ะ
สวัสดีค่ะแอดเวนกดให้แล้วอยากไปดำหน้ามาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า แม่ของแท้ของแท้สวยมาแล้ว
พี่ส้มเกี้ยงให้มาหนึ่งหนึ่งเลยนะหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีจ้าว่าไงเอ็มเดอร์เป็นผู้ใหญ่สู่ขอเอ็มเดอร์ให้นะ
งาน คุณแม่เข้าไปแล้วใช่ไหม
เอาคุณแม่มาแล้ว อืม
อ่าอ่า
อืม
พี่ไม่เคยลงมานาสี่สิบปีแล้วโอ้ ก็อย่างนี้ทุกปีนะคะพวกเราก็เออก็ทำเว้น
เนี่ยมา เออสวัสดีจ้าเอ็มเดอร์เป็นผู้ใหญ่สู่ขอ
เว้นว่าท้องโตก็ทำนะแต่ว่าก็จะทำแบบเบาๆนะคะจะไม่ทำแบบหักโหม
ให้ นะ แต่แม่ดูก็เหมาะสมกันอยู่
เอ็มเดอร์แต่งงานจะไปนั้น
ฮะ ใคร
เขาแซวมาพี่กาญจนาบอกว่าถ้าเอ็มแต่งเขาก็จะบินมา
อ๋อมางานบุญก่อนไหมมางานบุญบ้านก่อน
เดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเอ็มเขาบอกว่าจะจะขึ้นจะขึ้นมา
เดือนหน้าพี่กาญจนามาเดือนหน้านะ บ้านใหม่
บ้านใหม่เอ็มจะขึ้นบ้านใหม่นะพี่การนะคะ
เออ เดี๋ยวจะชวนเด้อ
เดี๋ยวจะชวนเบมเอ็มบอกอาหารมีอยู่ทุกที่เลยใช่แล้วค่ะ
มากินอะไรนะ ข้าวรสซ่อง มากินข้าวรสซ่องกัน
เนาะ
ขนมจีนข้าวปุ้น
เออ วันไหนอะได้วันหรือยัง
อ๋อรู้แม่ของแท้สวยไม่ค่อยพูดเล่น
<laughs>
อืมจะพูดจริงทุกครั้ง
พูดจริงทุกครั้งใช่ค่ะบ้านพี่เขาหวานเอาไม่ดำบอกแต่ฝั่งที่บ้านที่บ้านของเราที่นี่ยังเป็นแรงงาน
อืม เขาจะมักอยู่บ่
ฮะ
เขาจะมักอยู่บ่
นั่นแหละต้องถามนาเตแล้วว่านาเต คืออยู่บ่นั่นแหละ ถ้านาเตคือก็ จีบได้เนาะ
ขวนแอดเบน ขำ
อ่าอ่าแซวนะคะแซวเอ็มเดอร์ตอนนี้ออกไปไม่ได้อยู่ชลบุรีระบาดหนักโอ้เนาะไปชนไปชน
เราอยู่บ้านนอกสบายเนาะ
อยู่บ้านนอกเราสบายมากเลยนะพี่การก็
อืม
ถามว่าน่ากลัวไหมยังยังไม่เนาะยังไม่ขนาดนั้น
อืมไม่ไม่มี
ยังแบบ ธรรมดาอยู่ อ่าส่วนเรื่องฉลองศาลานะคะยังนะคะ
อ๋อบ่
เพราะว่า
แม่ของแท้สวยเพิ่นจะจัดการให้
ทั้งทั้งลุงเคยคุยเคยคุยกับลุงพลแล้วลุงพลคุยให้ฟังแล้วแต่ว่า
ว่า
ผิดคาดไงก็คือลุงต้องเดินทางไปกรุงเทพแล้วก็กลับมาที่สันแวแล้วก็ต้องไปที่มุกไง
อ่า อืม
ในช่วงเวลาประมาณสามสี่วันก็เลยแบบโครงการนี้ก็เลยพักไปก่อน
อืม
แต่จริงๆลุงคิดจะทำแล้วนะ
จ้ะ
จริง
อ่าที่ออกอ่าคลิปเมื่อเช้านี้เนาะ
ใช่
อ่าเห็นไปคุยร้านอ่าพี่กิอยู่
อืมอืม
จ้ะ
ตาชาญแข็งแรงขยันไม่อยู่นิ่งเหมือนพ่อเลยพ่ออายุเจ็ดสิบห้าแล้วเหมือนตาชาญทุกอย่างโอ้สวัสดียามบ่ายคุณแอดเวนสวัสดีค่ะสวัสดี
แม่นจ้ะ <laughs>
อ้าวเนี่ยจิ๋วก็มา
จ้ะ เรามานั่งพักตรงนี้ดีกว่าเพราะมันล่ม
ล่มนะตรงนี้ล่มล่มกับเพื่อน
โอ๊ยต้องต้องถามเพื่อนแล้ว
คุณแม่เอ็มเว้าเลยเด้อ คุณแม่ลองเซลนาเตบังดู เพื่อนนาเตโอเคตอนนี้กำลังว่างเนาะ สวัสดีจ้าแอดเบนกดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้าน้องเบนกดให้แล้วนะคะขอบคุณ ขอบคุณค่ะสวัสดี ยามบ่ายค่ะคุณแอดเบนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ย่าชิขยันจังเลยนะคะเพิ่นเก็บแนวกินเมื่อพร้อมนะคะ
อ๋อเพื่อเก็บอันนี้ไงย่าอชิไล่เก็บแมงกีซอน
แมน
อ่ะนั่งดีกว่า โอเคของย่าอาชีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมทำไมไม่เอากางเกงเหมือนย่ามาใส่ กางเกงเหมือนย่านะมา